ส่งท้าย 50 ปี BG ส่งความสนุกกันถึงที่ที่ BG อลูมิเนียม วันที่ 12 ธันวาคม 2567 ที่บริษัท BG อลูมิเนียมจำกัด อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม บริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน หรือ BG คณะผู้บริหารในกลุ่มบริษัทบางกอกกลาส หรือ BG Group พร้อมพนักงาน BG อลูมิเนียม เข้าร่วมกิจกรรม 50 ปี BG ยกขบวนความสนุกส่งความสุขออนทัวร์ ครั้งนี้บุกกันถึงที่ BG อลูมิเนียม เพื่อร่วมกันเฉลิมฉลองส่งท้ายปี ในวาระที่ BG เดินทางมาอย่างมั่นคงถึง 5 ทศวรรษ และถือโอกาสในการขอบคุณบุคลากรทุกส่วนงานสำหรับการทุ่มเทแรงกายแรงใจ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง สอดรับกับแนวคิด ความผูกพันสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ Building Bond Growing Beyond โดยกิจกรรมในครั้งนี้ ส่งมอบความสุขกันแบบจัดเต็มอีกเช่นเคย ขนกองทัพรางวัลใหญ่มาให้พนักงานได้ลุ้นรางวัล lucky draw จัดเต็มแจกจริง 100%กับ 320 รางวัล โดยได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหาร นำโดยนายอนิรุธอย่างรัตนโชติกรรมการผู้จัดการกบินบุรีกลาส และนายณัฐชัยอุทัยพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคล BGC ร่วมจับฉลากแจกรางวัลให้กับพนักงาน ในวาระพิเศษนี้ ได้เชิญนักเตะจากสโมสรฟุตบอล BG ปทุมยูไนเต็ดหรือ BGPU พร้อมสาวสวยจาก Rabbit Girls มาร่วมเฉลิมฉลองปีพิเศษไปด้วยกัน ซึ่งถือเป็นโอกาสดีที่จะได้ใกล้ชิดกับนักเตะในดวงใจ สร้างความทรงจำที่น่าประทับใจให้กับพนักงาน ไม่เพียงเท่านี้ ภายในงานยังมีบูธกิจกรรมดีๆ อย่างบูธ IC สื่อสารสัญจร จากส่วนสื่อสารในองค์กร BG Photo Booth บูธ CSR โดยส่วนกิจกรรมเพื่อสังคม บูธ BG Language Center โดย BG Language Center บูธจำหน่ายสินค้า BGPU และบูธ BG เติมสุข พร้อมตบท้ายกิจกรรมอิ่มอร่อยไปกับฟู้ดทรัคร้านดัง นับว่าเป็นการเฉลิมฉลองวาระพิเศษ ครบรอบ 50 ปี BG สุดยิ่งใหญ่ จัดกิจกรรมต่อเนื่องตลอดปี 2567 ส่งความสุขออนทัวร์กันทุกพื้นที่ กับบริษัทในเครือบางกอกกลาส เชื่อว่าทุกคนจะได้รับพลังกายพลังใจ เพื่อนำไปพัฒนาตนเองและการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ก้าวเข้าสู่ปี 2568 ไปด้วยกัน
ก็เป็นตัวแทนของบริษัท BGA นะคะ ก็อยากขอบคุณบริษัทที่จัดงานดีๆ แบบนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ได้ทีวีไปนะคะ ก็อยากขอบคุณก็อยากให้มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้อีก ก็ขออวยพรให้บริษัทมีกิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆ อย่างนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ